พบกับธีมะกาญจนไพรินครับ
จัดหนักครับ
โอ้โหวันนี้สลิมชัดๆเชิญ เชิญคุณจัดรับดอกไม้ก่อนครับ
นี่คุณจัดเอาเสื้อหลายตัวมารวมกัน
เรียนเชิญนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่ธุรกิจบัณฑิตครับ ในหลักสี่นะครับใกล้ๆคลองประปาครับท่านใดกำลังชมอยู่จะมาที่นี่เรียนเชิญนะครับ บรรยากาศสนุกสนานคึกคักเช่นเคยครับกับเวทีผ่าความจริงครับ
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
Yeah.
อ้าว ชูมือขึ้นมาหน่อยพี่น้องผู้รักความเป็นธรรมเสรีชนคนหลักสี่ทุกท่านขอเสียงหน่อยเร็ว ยินดีต้อนรับเสรีชนไม่ว่าจะเป็นคนหลักสี่ คนกรุงเทพหรือคนจังหวัดใดก็ตามเวทีนี้เปิดเต็มที่เพราะเป็นเวทีของเสรีชนคนไทยผู้รักความถูกต้อง มาถึงเวทีเดินหน้าผ่าความจริงก็เหมือนเดิมแล้วครับ ต้องถามทุกท่านว่าพร้อมจะทลายโจรกันหรือยัง พร้อมจะทลายโจรกันหรือยัง ขอเสียงคนพร้อมจะทลายโจรหน่อย ขอบพระคุณมากครับ แค่โจรได้ยินเสียงนี้ก็น่าจะกลัววันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างจะมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเอาเรื่องเสื้อก่อน มาถึงวันนี้เจอพี่บุญยอดพี่บุญยอดบอกว่าโอ้โห นี่เสื้อสีสลิมชัดๆเสื้อหลากสี ใส่ตัวนี้มาทำไมจริงๆจะไม่ได้ใส่ตัวนี้ เดินเข้าไปที่บ้านในตู้เสื้อผ้าของตัวเองเปิดไปเปิดมาเอ๊ะจำเสื้อตัวนี้ได้เสื้อตัวนี้พี่น้องทุกท่านมันมีประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปปลายปี 2554 น้ำท่วมใหญ่น้ำมามากหลักสี่นี่ก็เป็นอีกที่ที่โดนหนักไหนใครน้ำท่วมส่งเสียงให้เราได้ยินหน่อย ตอนนั้นผมยังทำอยู่ในวงการบันเทิง ทำมา8 ปี 9 ปี 10 ปีจัดรายการวิทยุ อยู่ดีๆวันดีคืนดีลุกขึ้นมาทำ YouTube วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ไอ้วันที่ทำ YouTube วิพากษ์วิจารณ์สปภ.ทำให้น้ำท่วมวันนั้นน่ะใส่เสื้อตัวนี้ด่ารัฐบาล ผลปรากฏใส่เสื้อตัวนี้อัดคลิป YouTube วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล3วันต่อมาโดนไล่ออกรัฐบาลมันไม่ชอบ แต่พอโดนไล่ออกก็ถือว่าเป็นโอกาสดีฟ้ามีตา โดนไล่ออกไม่ถึง2 อาทิตย์บลูสกายโทรมาบอกว่ามาจัดฟ้าทลายโจร และจากวันนั้นถึงวันนี้พี่น้อง ก็ได้มีผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้มีโอกาสสื่อสารได้มีโอกาสเล่าความในใจให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน วันนี้ทลายโจรกันเริ่มเรื่องมาด้วยเรื่องของน้ำท่วมอุทกภัยพี่น้องประชาชนชาวไทยตอนนี้เขาประกาศกันว่าน้ำท่วมจะ30 จังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยอยู่แล้วรัฐบาลมัวไปทำอะไรอยู่ พอพูดแบบนี้รัฐบาลก็บอกว่า ไอ้ฝ่ายค้านไอ้ศาลปกครองมันชอบมาคัดค้านโครงการ 3.5 แสนล้านบาทรัฐบาลยื่นกู้ไปผ่านตั้งแต่ต้นปี 2555 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะ 3.5 แสนบาทไม่ได้ใช้น้ำก็เลยท่วมจริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆถ้าจริงใจจะแก้ไขน้ำท่วมไม่ต้องมีตังก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนได้ใช่ไหมพี่น้อง ก็ดูง่ายๆสิ หลายวันที่ผ่านมาพอน้ำท่วมคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงพื้นที่ปราจีนบุรีลงพื้นที่อุบลราชธานีถามว่ามีตังเหมือนรัฐบาลไหมไม่มีแต่เรามีใจ แล้วแท้ที่จริงแล้วพี่น้องประชาชนทุกท่านอยากจะเรียนให้ทราบว่า 3.5 แสนล้านบาทเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าศาลปกครองเขาระงับแล้วเขาระงับทั้งก้อนวันนี้ผมมีความจริงมาเล่าให้พี่น้องฟัง ส่วนราชการ 13 แห่งจัดทำโครงการระยะเร่งด่วน มีทั้งหมด 9 โครงการด้วยกันแล้วก็ส่งเรื่องไปที่พญาปลอดประสบสุรสวดีผู้ซึ่งกระหายเขื่อนเหลือเกินเพราะจริงๆไม่ได้อยากได้เขื่อนแต่อยากได้เงินจากการทำเขื่อน ส่งไปปุ๊บปลอดประสบอนุมัติส่งไปที่คณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติเงินงบประมาณทั้งหมด 30,269 ล้านบาท ส่วนราชการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งกรมเจ้าท่ากรมทางหลวงและเมื่อถึงวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนราชการทั้งหมดนั้นเบิกเงินกู้ไปแล้ว 11,000 กว่าล้านบาท และนี่ยังไม่รวมกยอ.ที่เอาไปอีก 10,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นใน 350,000 ล้านบาทที่ฝ่ายค้านคัดค้านและศาลปกครองสั่งระงับไม่ได้หมายความว่าค้านและระงับทั้ง 3.5 แสนล้านบาทรัฐบาลมีเงิน 2-3 หมื่นล้านบาทถามว่ามันเอาไปไหน โกหกคนไทยนี่บอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะไรล่ะก็ข้อมูลบอกชัดเจนว่าถืออยู่ในมือตั้ง 20,000 30,000 ล้านบาททำไมวันนี้ปราจีนน้ำท่วม2 เมตร 3 เมตรแล้ว สื่อลงไปทำข่าวปรากฏว่าอะไร เขาก็สรุปร่วมกันแทบจะทุกๆสำนักแหละครับว่าน้ำท่วมในปีนี้ที่เริ่มท่วมไป20 กว่าจังหวัดมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติกลั่นแกล้งแต่มันเกิดจากความผิดพลาดในการบริหารอ้าวปลอดประสบมัวแต่ไปสร้างเขื่อนเนี่ยน้ำท่วมปราจีนบุรีอุบลราชธานีเนี่ยเคยลงพื้นที่ไปดูบ้างหรือเปล่า มันอยู่ที่ใจ พี่น้อง 350,000 ล้านบาทผ่านไป2 ล้านล้านบาทกันบ้างไหมล่ะพี่น้อง2 ล้านล้านบาทสร้างหนี้5 ล้านล้านบาทยาวนาน50 ปีผมเชื่อว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่นี่จะไม่ได้อยู่จนใช้หนี้ผมเองก็น่าจะไม่อยู่ถึงวันนั้นเพราะมันยาวนานเหลือเกิน50 ปีเนี่ย เขาจะสร้างรถไฟความเร็วสูงพรรคประชาธิปัตย์ออกมานำเสนอโครงการประกบคู่บอกว่าถ้าบริหารโดยใช้สมองถ้านายกเป็น smart lady ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนและที่สำคัญ2 ล้านล้านบาทต้องตรวจสอบได้แต่นี่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจงใจจะกู้ตีเช็คเปล่าแล้วเอาไปใช้กันให้สุขสำราญบานตะไทยพี่น้องยอมไหม2 ล้านล้านบาทลงไปกับคมนาคมอย่างเดียว ไม่มีที่จะมาให้ลูกหลานไทยได้รับการศึกษาไม่มีที่จะลงไปกับการสาธารณสุขแต่พรรคประชาธิปัตย์ขอนำเสนอว่า2 ล้านล้านบาทเท่ากันได้หมด ทั้งคมนาคมทั้งสาธารณสุขทั้งเรื่องของการศึกษาพี่น้องลองจินตนาการภาพดู จินตนาการภาพดูคืออะไรถ้าสมมุติว่า2 ล้านล้านยิ่งลักษณ์กู้ไปได้ เอาไปทำรถไฟเพียงอย่างเดียว ลองคิดภาพดูที่โรงเรียนตามต่างจังหวัด เด็กไม่มีชุดนักเรียนจะใส่รองเท้าไม่มีบางคนใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน ไปถึงโรงเรียนอาหารกลางวันได้กินแบบจำกัดจำเคียงบประมาณลงไปไม่ถึงตอนพักกลางวันเตะบอลอยู่กับเพื่อนๆหันไปมองโอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงมันวิ่งผ่านฟูแต่ถามว่าเด็กมีปัญญานั่งไหมไม่มีอ่ะ เด็กเหล่านั้นไม่มีปัญญานั่ง รถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านสถานีอนามัยครอบครัวหนึ่งกำลังจะเสียพ่อไปยืนล้อมเตียงกันอยู่ พ่อป่วยระยะสุดท้ายด้วยโรคร้ายแรง ไม่มีเงินจะรักษารัฐบาลก็ไม่ช่วยยืนล้อมรอบเตียงพ่ออยู่มองไปนอกหน้าต่างรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านฟึ่ม ถามว่าการศึกษาถามว่าการสาธารณสุขกับการคมนาคมขนส่งอันไหนจะทำให้ประเทศไทยพัฒนาอย่างยั่งยืนพี่น้องต้องตอบว่าการศึกษาและสาธารณสุขใครเห็นด้วยเอาส่งเสียงขึ้นมาหน่อยเร็ว และที่สำคัญคือถ้าท่านจะลงทุนทำไมต้องออกกฎหมายพิเศษไม่ให้เราตรวจสอบ ประชาธิปัตย์ขอนำเสนอว่า2ล้านล้านเราทำได้ครอบคลุมทั้งคมนาคมขนส่งครอบคลุมทั้งการศึกษาครอบคลุมทั้งสาธารณสุขและที่สำคัญโปร่งใสตรวจสอบได้เพราะเราจะทำในระบบงบประมาณ นี่ผ่านไปทั้ง 3.5 แสนล้านบาททั้ง2ล้านล้านบาท เรามาดูแก้รัฐธรรมนูญกันหน่อยไหมพี่น้อง เมื่อเช้านี้ถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งรับคำร้องตีความว่าการแก้รัฐธรรมนูญหมวดที่มาของสวนั้นมันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่า แต่รัฐบาลก็ยังคงดื้อด้านเดินหน้าและเมื่อเช้าเขาโหวตวาระ3ไปแล้วประชาธิปัตย์และ40 สวไม่เห็นด้วย walk out เอาพวงหรีดเป็นประธาน พวงหรีดนั้นเขียนคำสั้นๆว่าสภาทาสพี่น้อง ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วมาวันนี้หันไปทางไหนประชุมร่วมรัฐสภาประธานชื่อสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์รองประธานชื่อนิคมไวยรัชพานิชไม่รู้จะหันไปพึ่งใครเพราะทั้งสองคนโดนยื่นถอดถอนแล้ว เคยมีที่ไหนล่ะพี่น้องที่ประมุขของสถาบันนิติบัญญัติของประเทศไทยโดนยื่นถอดถอนมันหมดเลยพฤติกรรมมันสภาทาสชัดๆและพี่น้องฟังทางนี้ให้ดี สิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากนี้เมื่อผ่านวาระที่3นายกรัฐมนตรีจะต้องนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาพี่น้องฟังดีๆ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยมาก่อนที่กฎหมายฉบับไหนอันเป็นที่คลางแคลงใจศาลรัฐธรรมนูญยังตั้งแง่ว่าเฮ้ยมันถูกตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแล้วอยู่ดีๆรัฐสภาจะส่งขึ้นไปให้พระองค์ท่านเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท แล้วถามว่าใน90วันถ้าพระองค์ไม่ทรงลงพระประมาภิไธย ร่างนี้จะถูกส่งตีกลับมาที่รัฐสภา และหากรัฐสภามีมติ2 ใน 3ยืนยันตามร่างเดิมก็จะส่งขึ้นไปให้พระองค์ทรงลงพระปรมาภิไธยอีกครั้งพี่น้อง แล้วคราวนี้มีเวลาอีก30วัน หากพระองค์ท่านไม่ทรงลงพระปรมาภิไธย นายกรัฐมนตรีประกาศใช้ได้เลยนี่คือการเอานิติบัญญัติมาเหนือพระราชอำนาจเรายอมไม่ได้ ยอมไม่ยอมพี่น้อง ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม เรายอมไม่ได้ข่มเหงประชาชนชาวไทยไม่พอนี่จะไปมูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ยอมได้ไหมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นขอทิ้งท้ายสั้นๆมีโปรแกรมการเดินทางเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีอยากดูไหมพี่น้องว่านายกจะไปเที่ยวไหนอีก นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเดินทางไปต่างประเทศเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟัง ยิ่งลักษณ์ทัวร์มีโปรแกรม 6-8 ตุลาคมไปบาหลีอินโดนีเซีย 9-10 ตุลาคมนายกไปบรูไน 10-12 พฤศจิกายนนายกไปเอธิโอเปีย 8-10 ธันวาคมนายกไปรัสเซีย 14-15 ก่อนคริสต์มาสนายกไปญี่ปุ่น ยิ่งลักษณ์ทัวร์เป็นนายกหรือเป็นนักท่องเที่ยว สถานภาพของยิ่งลักษณ์ตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากแพนด้า เสียเงินเลี้ยงฟรีๆมีหน้าที่แค่เป็นทูต ส่งแพนด้ากลับไปผสมพันธุ์แล้วจะส่งยิ่งลักษณ์กลับไปไหนดีพี่น้อง ให้ตอบในใจกันเอาเองไม่ต้องพูดออกมา <laughs> หมดเวลาฟ้าทลายโจรเจอกันใหม่ชาติไทยต้องการพลังจากทุกท่านสวัสดีครับ